ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีมังกร สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ การงาน ถึงคุณจะเบื่องานแค่ไหน แต่ก็อย่าเพิ่งลาออกนะคะ ถ้ายังไม่มีงานใหม่รองรับ ให้ระวังการโดนขัดแข้งขัดขาในที่ทำงาน และคุณควรทำงานเบื้องหลัง อย่าทำตัวให้เด่นมากนัก งานที่มาจากพรสวรรค์ งานขายไอเดีย จะโดดเด่นมากค่ะ การเงิน การเงินของคุณยังตึงมือ คุณควรประหยัดแต่เนิ่นๆ ให้ระวังคนจะมาหยิบยืมเงิน คุณควรช่วยแต่น้อย เพราะโอกาสที่ไม่ได้คืนจะมีสูง คุณจะมีรายได้มาจากความสามารถพิเศษ การลงทุนก็ได้เงินมาเกินกว่าที่หวัง ส่วนการเสี่ยงโชค ลองฝากแฟนซื้อดูนะคะ ความรัก คนโสดให้ระวังจะเจอเรื่องรักสามเศร้า เราสามคนไปรักคนมีเจ้าของแล้ว หรืออาจจะได้เจอรักที่ตามหา แต่อุปสรรคก็จะเยอะเกิน ส่วนคนมีคู่อย่าคิดมากเกินไปนะคะ เพราะเขาก็ยังมั่นคงดี ลูกหลานของคุณก็ชอบอยู่ในโลกส่วนตัว สุขภาพ ชาวราศีมังกร ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับสายตา ไมเกรน และระบบประสาทค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีมังกรในเดือนนี้ ให้คุณร่วมทำบุญสร้างสะพาน สร้างถนน ให้เช็ดป้ายเลขที่บ้านให้สะอาดเงาวับอยู่เสมอ หรือเมื่อตัวเลขหลุดไปก็ต้องเปลี่ยนเติมใหม่ให้สมบูรณ์ ให้จัดการกับเอกสารบนโต๊ะทำงาน จัดให้เป็นหมวดหมู่ เอกสารที่เก่าแล้ว ไม่ใช้แล้ว ก็ให้แยกออกไปต่างหาก ราศีกุมภ์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม การงาน เรื่องเก่าๆ จะวนเวียนกลับมาอีกครั้ง คุณมีโอกาสจะได้งานที่เคยทำมาแล้ว จะพบเจอคนที่เคยช่วยเหลืออุปถัมภ์ ได้ทำงานใหญ่ระดับประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็จะก้าวหน้าดีค่ะ การเงิน คุณจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆ เช่นเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชค รางวัลเล็กๆ หรือเงินแบบไม่คาดฝัน เลขที่บ้าน เลขที่ห้อง อาจจะนำโชคให้คุณ หากคุณต้องการขายอสังหาริมทรัพย์ ก็จะประสบความสำเร็จ ความรัก คนโสดจะได้เพื่อนคุยสายเปย์ แต่เขาก็น่าจะมีคนคุยด้วยหลายคนอยู่แล้วนะคะ ไม่ควรคิดหวังหรือจริงจังอะไร คนมีคู่แล้ว ก็จะเจ้าแง่แสนงอนกันรายวัน แต่เดี๋ยวก็ดีกันค่ะ ควรมีมุมส่วนตัวให้กันและกันในบ้าน ส่วนลูกหลานก็จะมีความตั้งใจสูง สุขภาพ ชาวราศีกุมให้ระวังอาการนอนไม่หลับ ละเมอ ฝันร้าย มีภาวะกรน ปวดเมื่อยเนื้อตัวค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีกุมในเดือนนี้ ให้ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคา หรือทาสีโบสถ์ ถวายเชิงเทียน ให้เช็ดกระจกในบ้านทุกบานให้สะอาดใสอยู่เสมอ แม้กระจกในตลับแป้งก็ต้องใสสะอาด เพราะจะสะท้อนเงาของคุณเอง ราศีมีน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสี่ เมษายน การงาน ให้ระวังจะเกิดการถกเถียงกันในเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่าง คุณควรถอยคนละก้าว แล้วแชร์ความคิดเห็นกัน งานสาย entertain งานอีเวนต์จะเข้า หรือได้งาน job งานนอก ถ้าคุณว่างงานอยู่ ก็อาจจะได้งานเป็น job ๆไป การเงิน คุณจะมีโชคลาภที่ได้มาแบบไม่คาดคิด แม้คาดหวังสูง แต่ก็ไม่ได้ตามเป้า แต่ก็ถือว่ายังได้นะคะ คุณจะได้ของสายมูเข้าบ้าน แต่ถ้าคุณเป็นแม่ค้าเอง ก็มีรายได้มารัวๆ แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ความรัก คนโสดจะได้คนคุยแนวเจ้าชู้ มีเสน่ห์ เป็นคนของสังคม หรือได้พบกันเพราะโลกออนไลน์ คนรักคู่ครอง ชอบมีโลกส่วนตัวสูง แต่ก็รักเดียวใจเดียว ลูกหลาน คิดมาก น้อยใจเก่ง สุขภาพ ชาวราศีมีน ให้ระวังอาการกรดไหลย้อน บ้านหมุน น้ำเหลืองเสีย แพ้สารเคมี และแพ้ฝุ่น เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีมีนในเดือนนี้ ให้คุณร่วมทำบุญสร้างแท้งน้ำ ถวายน้ำดื่ม จิตอาสาทำงานช่วยวัด หรือตามงานบุญ ให้จัดการท่อน้ำทิ้งที่บ้านที่คุณอาศัย อย่าให้มีดินตะกอนทับถม หรือน้ำเน่าขัง จัดการกับกระเบื้องแตกๆในสวนหย่อมหน้าบ้าน ราศีเมษ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การงาน คุณจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือได้ทำงานที่เหมาะกับความรู้ความสามารถของตัวเอง การติดต่อต่างประเทศก็จะสำเร็จ งานส่วนตัว คู่แข่งของคุณจะเยอะ ต้องขยันเป็นสองเท่าค่ะ การเงิน คุณจะใช้จ่ายเงินเพื่อ entertain เยอะไปหน่อย รายรับไม่นิ่ง เข้าง่ายออกง่าย การลงทุนได้ครึ่งครึ่ง โชคลาภของคุณจะมาจากสถานที่ที่เดินทางไป เลขที่ห้องพัก หรือเลขรถ ความรัก คนโสดจะแอบชอบรุ่นพี่รุ่นน้อง แต่ก็เช็คข่าวให้ดีก่อนนะคะ ว่าเขามีคนคุยด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวจะอกหักเอาได้ คนมีคู่ ระวังจะมีปากเสียงในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ระวังจะเจอแฟนเก่าที่ยังตัดกันไม่ขาดเป็นเหตุ ที่ทำให้คู่ครองหึงหวง ลูกหลานรอสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ สุขภาพ ชาวราศีเมษให้ระวังโรคที่เคยเป็นเป็นหายหายจะกลับมาอีกครั้ง เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีเมษในเดือนนี้ ให้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิต่างๆตามโอกาส การให้ทานแก่คนด้อยโอกาส หรือคนที่กำลังเดือดร้อนแบบปัจจุบันทันด่วน ให้จัดการห้องต่างๆในบ้าน อย่าให้มีราขึ้น ต้องรีบกำจัดทิ้ง บริจาคถังขยะ ถุงดำ อุปกรณ์ทำความสะอาดให้วัด หรือหน่วยงานที่กำลังต้องการ ราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน การงาน คุณจะได้เพื่อนร่วมงานใหม่ หรือได้ติดต่องานในแวดวงสาขาอื่น อาจจะได้เข้าอบรมสัมมนาเพิ่มทักษะ กิจการส่วนตัวต้องเพิ่มลูกเล่นในความทันสมัยยิ่งขึ้น หัวหน้างานเพศชายของคุณจะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี การเงิน คุณจะมีรายได้หลายทาง หากขาดเหลือก็พอจะมีคนให้พึ่งพาได้ โชคลาภจะได้เป็นของกิน ของฝาก มีคนเชิญไปปาร์ตี้ การลงทุนเสี่ยงโชคปานกลาง โชคลาภจะมาจากสถานที่ที่คุณไปติดต่องาน ความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบกับคนที่มีบุคลิกสดใสร่าเริง หน้าตาอ่อนกว่าวัย คุยได้ คบได้ แต่อย่าเพิ่งเทใจนะคะ คนมีคู่แล้วจะมีโอกาสตั้งครรภ์ หรือได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่โดยบังเอิญ ก็นับว่าได้บริวารใหม่แล้ว ลูกหลานก็จะนำชื่อเสียงมาให้ หรือเป็นคนดีของสังคม สุขภาพ ชาวราศีพฤษภอาจจะมีการผ่าตัดเล็ก ศัลยกรรมความงาม ทำเลสิก หรือทำตาสองชั้น เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ให้ทำบุญค่าไฟฟ้าวัด หรือตามโบราณสถาน สถานปฏิบัติธรรม บริจาคไฟโซลาร์เซลล์ ให้จัดการเปลี่ยนหลอดไฟภายในบ้าน อย่าให้หลอดไฟขาด หลอดไฟมัว หรืออย่าให้มีฝุ่นมาเกาะ ราศีเมถุน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม การงาน ตำแหน่งยิ่งสูง คุณจะยิ่งเครียด เพราะถูกกดดันจากคนรอบข้าง จะเป็นที่คาดหวังของคนในองค์กร ให้ระวังจะเกิดการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานได้ง่าย คนที่รองานอยู่ เพื่อนเก่าของคุณจะช่วยได้ค่ะ การเงิน การติดต่อเรื่องธุรกิจแบ่งผลประโยชน์ใดๆ การลงทุนจะมีโอกาสจะได้ลาภฟลุกๆจากออนไลน์ ใต้ดิน คนผิวสองสี ยิ้มเก่งๆ จะนำโชคลาภมาให้ ความรัก คนโสด ระวังจะรักคนที่ไม่ควรรัก หรือคนที่เรารักมักจะไม่สมหวัง คนมีคู่ต้องลดอีโก้ลงทั้งสองฝ่าย หรือเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากกว่านี้ ระวังการสนิทกับเพื่อนต่างเพศที่ไม่ใช่คู่ของคุณ ลูกหลานจะเริ่มมีคนมาคุย สุขภาพ ชาวราศีเมถุน ให้ระวังอาการปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อเรื้อรัง ระบบไหลเวียนโลหิตไม่ค่อยดี เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ให้ทำบุญกับมูลนิธิเด็กด้อยโอกาส เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า บริจาคน้ำดื่ม ขนม ให้กับคนที่มาขุดลอกท่อน้ำสาธารณะ ให้เปิดหน้าต่างรับแสงแดดยามเช้าบาง โดยเฉพาะห้องที่อับชื้น หรือไม่ค่อยได้ใช้งาน